สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม คลิปนี้ครับเรามาดู การถอนกำลังของทีมงานรถวิน นะครับรถวินทีมงานช่างอุ้ยรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ดติดต่อรถวิน กำลังจะ ขึ้นเทรลเลอร์ครับเทรลเลอร์ของทีมงานแสวงรถเกี่ยวข้าว เทรลเลอร์สุดหล่อเลย มารับรถเกี่ยวข้าวหลังจากที่ทำภารกิจเสร็จสิ้นจากบ้านโนน โนนคูนนะครับบ้านโนนคูนตำบลหนองแวง อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์ครับ คราวนี้ ก็จะเดินทางไปต่อที่ อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับถอนกำลังจากจุดนี้ ไปต่ออีกสองร้อยกว่ากิโลเมตร ทีมงาน แสวงรถเกี่ยวข้าวบอกว่า ตาม จี พี เอส นะครับ จากจุดที่ รถเกี่ยวข้าวของทีมงานติดอยู่นั้นมาจนถึงที่นี่ครับ ก็ระยะทางสองร้อยหกสิบกว่ากิโลครับ แสวงรถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวนั้นติดลมอยู่สองวันแล้วเอารถเกี่ยว ของทีมงานดึงสองคัน บวกกับรถแบ็คโฮอีก โกเบสองร้อยอีกหนึ่งคัน ก็ยังไม่ขึ้น นะครับ ถือว่าโหดพอสมควร หนักพอสมควร เห็นบอกว่าติดอยู่ในลักษณะเอียงครับ แล้วก็ภารกิจที่เพิ่งจะจบสิ้นไปนี่ ทีมงานรถวินนี่ดึงรถเกี่ยวข้าว ประทีปพัฒนา การช่าง นะครับ ของทีมงาน พ่อน้องเติม นะครับจากอำเภอ ปรางกูจังหวัดศรีสะเกษ มาจมอยู่ตรงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมทองคำนี่แหละ เหลี่ยมแรก ก็อยู่ติดกับ อำเภอขุขันธ์ครับนั่นก็คือ บ้านหนองสแกสนครับอำเภอตำบลปราสาทอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เหลี่ยมที่สอง ติดกับเขตของอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เหลี่ยมที่สามก็อยู่ในเขตของ ตำบลหนองแวงอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ เหลี่ยมที่สี่นี่ นะครับ ก็จะเป็นในเขตของอำเภอปางกู่เอง ตามที่ ทีมงานพ่อน้องเติมได้ให้ข้อมูลไว้นะครับ ในจุดนี้นี่ จี พี เอส ไม่สามารถปักหมุดได้เลย ปักหมุดเนี่ยมันจะไปอยู่ทั้งสี่มุมนี่แหละครับ ขึ้นเทรลเลอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำการล็อก safety ครับ สองร้อยกว่าโลป้องกันรถวินหลุนหายครับ โอ้ปลายท่อเยอะเหลือเกินครับสี่ปาก ออกเดินทางแล้วครับ ไปแล้ว รถเทรลเลอร์ของทีมงานแสวงรถเกี่ยวข้าวนะครับก็จะพารถวินนั้นล่วงหน้าไปก่อนส่วนทีมงานรถวินก็จะไปกับ น้องพารวยผมนี่แหละ ระยะทางสองร้อยกว่ากิโล นะครับ ก็รายงานกันสั้นๆครับผมคลิปนี้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ